ถามหน่อยพี่ส่ะคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดีจะไปปล่อยให้อืดลูดมันก็ไม่ได้นี่ค่ะไฟจินนี่นะคะซึ่งจริงๆจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมค่ะทานยังไงอะคะพี่ส่้กินยากไหมพี่กินก่อนที่จะกินอาหาร15นาทีนะคะมื้อไหนคะมื้อไหนก็ได้ จริงจริงมื้อไหนก็ได้แต่แต่ยังพี่พี่กินมื้อเช้าอ๋อมื้อวันละมื้อตื่นเช้ามากินเลยอาหารวันละมื้อใช่ค่ะพี่กินมื้อเช้าเลยแต่ใครจะกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้นะแล้วแต่หรือจะมื้อเย็นก็ได้่ะแต่มื้อจัดหนักอีกสักมื้อเขากินนี่ก่อนส5้านาทีก็ได้ได้เหมือนกันได้สมมุติวันนี้ก็กินได้สองมื้อได้ใช่เพราะว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาติแต่มื้อเย็นน่ะดีมาก ก็คือจริงๆได้แล้วชุดบางชุดที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วตอนที่แบบว่าก่อนที่จะพบบกับเราอยากใส่เราอยากใส่ให้สามีเราดูอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดีแล้วเขามีออยไหมคะจริงเขาได้ใบรับรองทุกอย่างเนี่ยรอมีครบทุกอย่างมีติดจายมีออยนะคะ ซึ่งแม่ก็ต้องคุมเพราะว่าจริงๆแม่ก็ทํารายการแบบมีชิมอาหารเยอะใช่รายการที่แม่ทําอย่างมันก็แบบเนาะบางทีแบบว่าโอ้โหมันเป็นอาหารมาหลอกล่อเราอะแม่ทำงานเยอะขนาดนี้แม่เอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเองเจ้ของพี่ก็คือคุณสุนารีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่สุเนี่ยเราเจอบ่อยมากอันนี้อะไรคะเฟรนนี่๋อเจ้เงี้ย รู้แล้วอ๋ <AL> อ <AL> นี่คือเคล็ดลับของเจนนี่เองเดี๋ยวเอางงสิคมังคมั่งเจนหนูคิดบ้างอะไรอย่างงี้การดูแลตัวเองเนี่ยเบื้องต้นมันจะต้องยังไงบ้างคะที่พิสูจแนะนําพี่ตักมาทานยังไงเนี่ยตักทานยังไงเจสมมุติว่าเจทานข้าวอะสองมื้อเช้าเย็นอะไรเงี้ยก่อนทาน,ทานข้าวเจใส่ปาปไปเลยหนึ่งเม็ดโอ้ยก่อนเมื่ออาหารแค่นั้นเองอตอนเช้ามาใส่ปากเลยหนึ่งเม็ดแล้วก็ทานข้าวเช้าหรือจะเป็นมื้อเย็นใส่ปาปไปเลยหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารเย็นแต่ถ้าเจทาน ชอบกลงวันเย็นก็นั่นแหละสามมื้อเลยแล้วแต่ว่าจะอยากให้บล็อกแค่ไหนแต่เราก็ควรทาใส่ข้าดป่าไปก่อนนะหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารง่ายๆใช้ชีวิตง่ายเลยพี่ก็ได้ไฟจีนี่นะคะจะกินง่ายด้วยนะคะจริงๆแล้วด้วยวัยของพี่เนี่ย ระบบเผาผลาญมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนสาวๆเนาะอหานไม่ดีแล้วนะกินนิดๆหน่อยๆก็แบบเพละแล้วทานตอนไหนค่ายตัวเนี้ยค่ะหนูกินอ่ะหนูกินตอนก่อนอาหารเช้าสิห้านาทีค่ะหรือว่าตอนไหนที่เราจะจับมื้อหนักๆกินกก่อน15นาทีได้หรือตอนที่จะ มีออกกําลังกายเล็กน้อยเดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก<ฆ>ิน,นมันจะโอ้มันจะช่วยเบิร์นมา<ฆ><ฆ>มีออยยอไหมคะมีออยอเรียร้อยทุกอย่างนะคะนนมั่นใจได้ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมคะทุกเพศทุกวัยนะคะเ<ฆ><ฆ>พราะโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอ,ออกกําลังกายอะ่ะก็อยากจะจะเฉียรให้ให้ลองทานดูนะครับเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ พี่เวลาเราทานแล้วมันจะมีทําให้เราขับถ่ายหรือมีอาการอะไรยังไงไหมคะพี่ถ่ายทุกวันแล้วถ่ายแบบว่าปุ๊บอย่างนี้เลยไหมพี่ไม่มันไม่ใช่แบบเป็นน้ําโจกจ้าน็แต่ถ่ายสบายถ่ายปกติมือนเวลาที่เราแบบถ่ายสบายๆงไม่ใช่แบบถ่ายท้องนะไม่ใช่แบบสบายมากแล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามันบิดมามวลท้องหรืออะไรเลยเพราะว่ากาวเนี่ยห้าวันถ่ายทีเออจริงของผูกเราต้องกินเลยนี่งานหนูกําลังสนใจเลยเนี่ยแต่ได้เพราะหนูถ่ายไม่ดีอ่ะ ที่อยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั้งเนี่ยเป็นคนที่เอาอะไรที่เข้าปากเนี่ย ยากมากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกินเนี่ยพี่จะยากมากพี่จะบอกว่าเอ้ยถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติและพี่ไม่กินอันนี้เป็นธรรมชาติล้วนเลยพี่ถึงบบกโอ้มั่นใจอะไรเงี้ยใช่ทานได้ไหมไฟที่นี่ได้หมดเลยหนูก็จับควุทานด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าไว้ลงไวยรุ่นก็กินได้หมดเลยนะจ๊ะผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยและที่สําคัญมีออยมีจีเอ็มพีนะคะจริงๆพี่สุเองเนี่ยปรุงอาหารตลอดแล้วชิมตลอดซึ่งจริงๆตอบโจทย์พี่บอกได้เลยว่าพี่ใช้จริงแล้วตอบโจทย์จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ากล่องนึงทาน ก็หมายถึงว่าถ้าทานวันละเม็ดแต่ถ้าสมมุติว่าอย่างสุเองเนี่ยบางทีสุกินเช้าวันอาหารเช้าหรือตอนเย็นถ้าจะกินอยากอู่มกินอะไรนี่ๆเออมื้อหนักหนักก็กินอีกสักเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก่อนอาหาร15นาทีมื้อไหนที่เราคิดว่าจะจัดหนักก็ได้ค่ะ